สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาทำการ ถอดแยกชิ้นชามสไลด์หรือว่าล้อปรับความเร็วหลังของรถ automatic นะก็เหมือนกันทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆในเคสนี้เป็นของสคุปปี้ไอปี 2019 ก็ถือว่าเป็น EP ที่ 3 แล้วที่เราอยู่ใน ห้องสายพานหรือว่าชุดข้างนะ วันนี้เราจะทำการถอดพาเพื่อนๆไปตรวจเช็คนะครับแล้วก็ทำการ บำรุงรักษาแล้วก็ประกอบกลับนะครับทุกท่านอันนี้ใครมีบล็อกก็ซื้อบล็อกก็ได้นะสมัยก่อนมันไม่มีบล็อกเราได้สร้างเครื่องมือขึ้นมาทำเองนะก็ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้อาจจะมีสหบาทาเข้ามาอยู่ภายในคลิปด้วยขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง FC นี่ก็คือการทำงานของเรา เวลาที่เราคลายน็อตตัวนี้น็อตมันไม่ได้แน่นนะมันเป็นเกลียวละเอียดทีนี้เวลาเราคลายเราก็ต้องเหยียบไว้ด้วยถ้าเราไม่เหยียบมีโอกาสที่มันจะ หลุดกระเด็นมาหา หน้าตาเรานะอันตรายเหมือนกัน ไอ้น็อตตัวนี้นะน็อตตัวที่เรากำลังคลายอยู่ตอนนี้ให้เอาด้านนูนลงนะให้เอาด้านนูนลงเอาด้านเรียบขึ้นนะครับทุกท่านนะเราก็แยกชิ้นออกมาตามนี้เลยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ชามสไลด์นะครับเราก็จะบิดเอาปลอกรองนี่ปลอกรองตรงนี้เราบิดออกมาเลยนะมันสวมไว้เฉยๆนะครับทีนี้ข้างในตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะมีบูทกับสลักนะครับ แต่ในรุ่นใหม่นี้มีสลักอย่างเดียวไม่มีบูทนะมีสลัก3ตัวนะบางทีเราขยับอย่างนี้มันสลักมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับทุกท่านนะหลุดออกมาแล้วนี่มันมีสลักอย่างเดียวในรุ่นใหม่ๆแต่ถ้ารุ่นเก่านะครับมันก็จะมีบูทด้วยนะถ้าของมีโอจะเป็นสลักตัวเล็กๆนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะต้องดูด้วยว่าสลักมันหลวมหรือเปล่าเวลาเราถอดออกมาไอชามสไลด์ร่องสไลด์ที่เขาปาดเฉียงๆมามันเบามันแหว่ง มันแหว่งมันเว้าหรือเปล่านะครับขออภัยเว้าโตดพี่น้อง <laughs> นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องมีการสึกหรอนะครับวันนี้เราก็จะเอาครีมจับแยกชิ้นออกมานะครับเอาสลักออกมาเราก็แยกชิ้นออกมาตามนี้เลย นะเมื่อเราแยกชิ้นออกมาแล้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะว่าจุดไหนที่เราจะต้องสังเกตบ้างนะครับจุดไหนที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนเมื่อมันสึกหรอนะครับทุกท่านอันนี้ชุดชามสไลด์ก็มีอยู่แค่นี้เอง ชุดคลัตช์นะครับอันนี้คลัตช์หนาอยู่นะครับคลัตช์หนาอยู่นะถ้าคลัตช์หมดมันจะเสียดสีกันถึงเหล็กเลยนะถึงโครงสร้างเลยนะ คลัตช์เนี่ยอย่างน้อยต้องเหลือประมาณ 1.5 มิลนะ1มิลเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็ ถือว่าหมดแล้วนะครับสปริงของ Honda ก็จะมีปอก2ตัวมีปอกสั้นปอกยาวดูดีๆนะ ทีนี้ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการนี่ตรวจเช็คร่องสไลด์มุมของแสงมันอาจจะดูไม่ชัดเจนนะร่องสไลด์ตรงนี้มันจะต้องไม่แหว่งไม่เว้านะครับมันจะต้องเป็นร่องเฉียงตรงๆไปแบบนั้นนะครับถ้าแหว่งถ้าเว้าก็คือ ไม่ได้ไม่ผ่านต้องทำการเปลี่ยนนะถ้าได้เปลี่ยนเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนยกชุดเลยนะอย่าไปเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่จบนะครับเปลี่ยนของเทียมยกชุดก็ได้นะแต่ขอให้มันยกชุดมานะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้รูสลักเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับรูสลักหลวมไหมถ้าหลวมก็คือต้องเปลี่ยนนั่นแหละนะครับแล้วก็แกนกลางที่เป็นสีโครเมียมนะครับถ้ามันสึกหรอลงไปเราก็ต้องทำการเปลี่ยนออกนะเพราะว่าเขาชุบมานะตรงนี้ชุบมาเหมือนกันนะถ้ามันสึกเนี่ยมันจะเป็นทองเหลืองเลยหรือเห็นเป็นเขาเรียกว่าเหลือนิกเกิลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละข้างในนิกเกิลหรือเปล่าเหลืองๆอ่ะนะครับถ้ามันสึกก็เปลี่ยนออกเลยยกชุดนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดกันสักนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้2กล้องนะ เราเช็ดล้างทำความสะอาดเช็ค มันจะมีซิล2ตัวมีโอริง2ตัวเช็คด้วยว่าซิลยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าโอริงยังดีอยู่หรือเปล่าถ้าดีก็ทาจระบีข้างในนะข้างในชามตัวสไลด์ทาจระบีข้างในแล้วก็เอาประกอบเข้าก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทาจระบีที่ชามตัวสไลด์แล้วนะทาข้างในเบ้าข้างในนะทาให้เต็มนะจระบีที่ใช้จะต้องเป็นจระบีชนิดทนความร้อนสูงต้องเป็นจระบีชนิดทนความร้อนสูงบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้สบู่ลิเธียมนะมันมีดีกว่าสบู่ลิเธียมนะเราก็เลือกใช้เอาไอ้ที่มันทนความร้อนสูงๆนั่นแหละใช้ไปเถอะนะครับทุกท่านนะเมื่อเรานะใส่จระบีเข้าไปสวมชามเข้าไปแบบนี้ต่อไปก็ใส่สลักนะใส่สลักตรงนี้มันจะมีสลักอยู่3ตัว3รูแต่ก่อนอื่นนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ารูบางรุ่นมันเจาะมา4รูต้องดูให้ดีนะเราต้องใส่สลักได้ทั้ง3รูนะถ้าไม่ถูกก็หมุนไปอีกรูนึงก็แล้วกันนะครับ เมื่อเราใส่ สลักลงไปในชามสไลด์แล้วนะเมื่อเราใส่สลักลงไปภายในชามสไลด์แล้วลำดับต่อไปเราก็เอาจระบีทาลงไปในร่องให้เต็มทาลงไปในร่องให้เต็มเลยนะ ก็ย้ำเหมือนเดิมก็เป็นจระบีชนิดทนความร้อนสูง นะครับทุกท่านไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสบู่ลิเธียมเสมอไปนะต่อไปก็ ทำการใส่ปอกปิดเข้าไปตามนั้นเลยนะแล้วก็หมุนสไลด์ดูนะว่ามันฝืดมันติดมันขัดหรือเปล่านะครับทุกท่านมันต้องสไลด์ได้ลื่นๆเลยนะครับลื่นๆเลยนะตรงนี้นะครับเมื่อเราเช็คแล้วนะปกติเช็ดทำความสะอาดก่อนเช็ดทำความสะอาดก่อนนะอย่าเพิ่งไปประกอบสปริงนะ ใครมีทิชชู่หนังสือพิมพ์ก็เช็ดออกก็แล้วกันนะครับแอลกอฮอล์เบนซินอะไรก็ว่าไปเช็ดทำความสะอาดออกนะครับอย่าให้มีคราบจาระบี ถ้าจาระบีมาโดนสายพานเดี๋ยวมีปัญหาสายพานลื่นอีกโอ้มันจะยากปัญหาตามหลังมาเยอะนะครับทุกท่านนะข้างในตรงนี้มีลูกปืน2ตลับนะ ชุดนี้แหละนะที่เราเข็นแล้วมันหอนดังสวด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 นี่แหละนะก็เป็นลูกปืน2ตลับข้างในตรงนี้ก็มีแยกขายนะเราก็อัดจระบีด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะทาจระบีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับทุกท่านเราเริ่มทำการประกอบย้อนขั้นตอนที่เราทำก็คือ นี่นะใส่ สปริงแล้วก็ ชุดคลัตช์นะครับทุกท่านนะ เวลาที่เราจะประกอบก็เหมือนเดิมนะก็สหบาทาของเรานั่นแหละกดลงไปนะเพราะว่าเราขี้เกียจสร้างเครื่องไม้เครื่องมือในการกดนะจริงๆแล้วเขาก็มีเครื่องมือในการกดแหละแต่เราก็ขี้เกียจไงเก็บเดี๋ยวสร้างเครื่องมือสร้างไปสร้างมามันจะเต็มร้านแล้วนะครับน็อตตัวนี้เป็นเกลียวละเอียดอย่าขันแน่นมากเดี๋ยวเกลียวรูดเวลาประกอบน็อตตัวนี้ข้างบนเนี่ยนะ ให้เอาด้านนูนลงเอาด้านเรียบขึ้นเสมอนะครับ ในเคสของเรานี้เราก็จะหยอดน้ำยาล็อกเกลียวลงไปด้วยนะครับใส่น้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะตามนั้นเลยนะครับทุกท่านนะ นี่ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเลย นะครับ แล้วก็ทำการขันเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยครับสวัสดีทุกท่านครับ